สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ใน Mobile Legends เช่นเดิมนะครับผมลองเชิญคนที่ add ผมมากันแล้วกันนะครับไม่ต้องพูดมากเขาจะมาหรือเปล่าถ้าเขาไม่มาก็คือไม่มาแต่ถ้าเขามาก็คือมา
ถ้ามาก็เห็นครับ
โอเคครับไม่มาแสดงว่าเขาไม่อยากเล่นงั้นเราก็เริ่มกันเลยครับ
ไป
มีไม้เช่นเดิมนะครับผมก็ไม้เขาจะพาเราชนะตลอดนะฮะโอเคเริ่มเลยช่วยพูดหน่อยดิฮะทั้งสองคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอ้ยไทยไทยด้วย
สวัสดีครับไทยไทย
ไทยไทย
นี่มันไทยเกียวชัด
ได้ข่าวว่าเป็นคนแบบไทยไทย
ไทยไทยเยสนี่ครับไนคอนะครับซื้อมาแล้วครับผมคากุระใช่
ๆ อันนี้มันอ่านว่าอะไรวะก็
ยัง
อันบนแหละ
damage ต่อเนื่อง
งั้นก็เอาอันนี้แล้วกัน
คากุระนะครับ
ครับ
ไมค์ก็เล่นแฟนนี่รับรองยังโหดอ่ะเดี๋ยวผมเล่นนี่ครับ <laughs> ไม่เคยเล่นมาก่อน
นาน่า
น่านะจัง
อย่าฝากความหวังกับผมนะ
แทงเออ
นี่ดึงไม่ได้นะมึง
อย่าฝากความหวังกูบอกครับ
แล้วผมไปกับใครอ่ะ
ไปกับใครก็ได้ครับไปกับไปกับกูก็ได้ครับ
ไปไกล <laughs> ไปไกลๆไปกับใครไปไกล
เฮ้ยแต่ดูทีมมันครบเซตดีเว้ย
ฉาบแล้ว
นาน่านะครับถ้าเวลาแบบว่าออลุมกันอะนาน่าก็พอที่จะนี่อยู่เลย
ๆโอ้โหกูเกลียดเฟย่า
เฟย่านาตาเลียแต่กูเกลียดนาตาเลียว่ะ
กูเกลียดหมดเลย
ไม่ชอบหายตัวแล้วก็มา
ผมเกลียดยุนเจ้าครับ
นี่มัน นี่มันทีมแบบโหดเลยนี่หว่าทีม
เอ้ยแต่ทีมมันครบเซตเลยนะนะโหดชิบหายเลย
เออทีมมันนี่โหดหายเลย
อ่ะ
แทง damage
ยุนเจ้าและหนึ่งที่กูเกลียดนะ
เฟย่าสอง
เฟ ย่าไอ้ที่เกลียดหมดอะอลูกะถ้ามันเกิดอะคือกูเกลียดหมด
ไมโนทอสเกลียดตอน ulti ตอนมันเกิดอะ
เออแต่เราก็ต้องนี่เหมือนกันนะฮะ
ชิบหายแล้ว ต้องทำใจ
กูเอ้ยกูไปกูก็ได้ไอ้ปันเป็นไปกับไปกับไม้ก็ได้
ไปปัน โอ้ปัน
โอเคไปเร็วกัน
กูเร็วกว่าตื้อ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 
ตุ้มเตี้ยม
เห็นกูอ้วนๆอย่างนี้แต่กูก็เดินเร็วนะ
<laughs> ฟิตฟิตกูขาสั้นเท่านั้นแหละ
ดูขาคงไม่สั้นเท่ากันเลย
ผมไปกลางนะเนี่ย
<laughs>
โอ้กลางสองผมจะผมไม่ไหวหรอกมั้ง
ปันไปกลางก็ได้เอ้ยไหวดิ
อะไรอะ
ขอตัวม่วง
เออยูมันทำอะไรวะยังไม่รู้เลย
อ่าลองฝึกกันดิ
ต้องใช้ใช้ไป
ฝึกฝึกไปก่อนเราไม่ว่ากันนะฮะถ้าตายหรืออะไรก็ฝึกเพิ่งเล่นดึงอะไรกู
เออ
ใจเย็น
<laughs> มึงดึงแมลงวันเลยแต่อย่าเพิ่งดึงตอนนี้ก็ยังดีนะเพราะว่ามึงยังไม่มีอันติดูดไงกูก็ยังมีแค่ skill เดียวเองโอเคมีสองละ
จะดึงเข้าป่าซะหน่อย
ฮีโร่ตัวเบ้อเริ่มเลยแม่งดึง creep ตัวเล็กได้สุดยอด
สุดยอดสุดยอดเกือบตายห่าละ
โอ้ยกบมึงไม่เดินเข้ามาใกล้ๆกูวะ
บนได้หรือเปล่า
อุตส่าห์จะเพิ่มเลือดให้
จะไม่ได้นะ
ตอนนี้ปิงก็ประมาณสี่สิบ เกือบห้าสิบ
มันไปหมดเลยวะ
โอ้ โอ้ตายเลย
ไม้ฮะสุดยอด ไอ้นี่เป็นเป็นตัวถ่วงให้เขาหน่อย
เฮ้ยไม้ตายเหรอวะ กุบดึงกุบดึง
ไม้
กุบดึงกุบดึง
เออ เอาดิเอาดิ
เอาปอมีแปลงร่างมาหรือเปล่าอ่ะ
นี่
มีก็ตอนนั้นกูแปลงร่างให้เอาดิไอ้เหี้ยเฮ้ยกุบดึงตายแล้วกุบ
เอาหน่อยเอาหน่อย
หนีกุบหนีเออ
ไม่ทัน เอาน่าจะได้อยู่ เออตายหนึ่ง เสกเสกเสก
เสียงไม่ได้ยังคูลดาวอยู่
เสกเขาว่าเสกโลโซ
เออ นั่นแหละแฟนนี่ดีมาก
นี่ไม้นะสุดยอด เวลาพี่แกเล่นฟันนี่ทีไรนี่เป็นต้องเป็นแบบ
โหดอะ
ประทับใจ
แต่เวลากูเห็นคนเล่นแฟนนี่ทีไรแม่งจะโหดมากเลย
ยกเว้นกู
<laughs> มันก็ถ้ามันไม่ใช่แนวเรามันก็ไม่ได้นะ มันต้องเป็นแนวเข้าใจปะ เข้าใจปะคุณผู้ชม
ซากุระ เข้าทำไม
อืมอืมอือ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 
โอ
นี้
ยังโห่ ด
นี่ทำเป็นแบบว่ามองหน้าพี่นายบิชามอนนะฮะ <laughs> คือโชว์โหด
อ่าเหรอ
มาวะมาวะ
แต่อันติมันงงมากเลยมันให้ทำอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย ยุนเจ้าอันทรี
โอ้นี่ฮะไม้สุดยอดหลังป้อมก็เอา
โอ้โอ้โอ้
โอเค
โอ้โอ้
บิงออกไม่ทันด้วย
เยส ไปหลังป้อมเลยนี่ว่าค่าสองด้วย โคตรโหดโคตรโหดนะ
มาอย่างโหดเลยอะ
เออ
แล้วโฮโม่
ฮะกุ๊บเหรอ
ฟอนนั่นแหละ
กุ๊บก็งั้นๆนะก็ไม่ได้เก่งมาก
ฟอนนั่นแหละ
ก็กาก
ทำไมมันแหลกๆวะ
นะ
อืม
ไม่รู้เหมือนกันนะสิ
อืม
สุดยอด
อืมอืม
มันแหลกๆผิดปกติ
อาลูกาไปแล้ว
อืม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  อืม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 ยายยา
โอ้ monster kill ฮะ เล่นฟันนี่ทีไรนี่ไม้นี่ต้องอย่างนี้ทุกที่เลยนะ
ใช่ครับ พวกผมนี่แทบไม่ได้ฆ่าเลยฮะเป็นตัวประกอบเฉยๆให้ครบห้าคนแค่นั้นแหละ
ประทับใจ อืม
เอาดิยุนเจ้ามันทำอะไรวะเนี่ย
อืมอืม
เอา จะเดินมาทำไมวะ แต่ว่าไปมันมันแหลกแปลกๆนะของกู
โอ้ย
เอาดิเอาดิเอ้ย เอ้ยมึงอย่าฆ่าเพื่อนกู มึงอย่าฆ่าเพื่อนกู
โอ้โห โอ้โห โอ้โหพ่อแม่พี่น้อง โอ้โหสุดยอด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 
เอาดิ
ฝากด้วยนะมา
เอาดิเอาดิเอาดิเออ
ผมฝากเลนไว้กับคุณ เอ้ยเฟย่าแม่ง
แน่คอมันนักร้ายอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง
เอาไอชิบหาย
เฟย่ามา
<laughs>
ลึกมาก
เฮ้ย อื้อหือ เฮ้ยเฮ้ยยุนเจ้ายุนเจ้าเอาเหี้ยยุนเจ้ายุนเจ้าอย่าอย่าทำกู
ความล่างนี่แตกรัวๆนานานา
อืม
นะ
นา
อืม
เนอ
นา นะฮะ
นะนะ
นานา
นะนะ
นานา
โอ้โห บาโอ๊ตพุ่งมาสตันไปหนึ่งวิแล้วก็ใช้ skill
ยืนนิ่งๆให้เพื่อนตี เรามีหน้าที่ดึงเราก็ดึง
ใช่
เราไม่มีหน้าที่คิว
เอาตรงฟังโก้มันคิวยากมากเลยคือแม่งช้า
เออยกเว้นจะฟุกคิวได้
อ่าถ้ามันโหดจริงมันก็คิวได้
แปลว่ากูกาก
ไม่หลังๆเกมถึงจะคิวได้ แรกๆมันก็ ยังกากาอยู่แหละเนี่ย แต่มันดึงให้เพื่อนได้ไง แต่ถ้ามันมีดูดก็โหดหน่อยตัวตัวกับตัวเปล่า เอาเด
เกลียดนาตาเลียมาก ฆ่ามันดิโอ้โหโคตรแรง
เย้คางูยะเวลาบวกไอ้คากุระแล้วมันเวลาบวกแล้วมันแบบว่า
ก็คางูระเลยเกิดคางูระเลยถูกแล้ว
อะไร
คางูหรือคากู
คากุระไหมเหรอ
เออคากุคากุ
คางูยะน่ะมัน แม่เซโทวิถี
ติดนารุโตะไว้อย่างเงี้ยนะชอบสับสน
อืมอืม อืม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 
อาจจะดูแบบชุลมุนแหลกๆนิดนึงนะฮะ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับผม
อืม
มันไม่ได้แหลกอะไรขนาดนั้นนะครับผมยังเล่นได้แล้วคุณผู้ชมทำไมจะดูไม่ได้
อืมอืม
โอ้ย
บอกแล้ว เกลียด อ้าวอากุระตายเหรอ
โอ้
ไม่ตาย
อันนี้ไม่ตายไม่ตาย เย้ double kill ติดใจละสิมึง อืม ผมอยากให้คุณเห็นหน้าคุณไนท์คอตอนนี้มาครับแบบหน้ามันเก๊กมากเลยฮะ
เก่งครับเก่งก็ต้องเก๊กครับ
ดูมันค่าอะไร
ข้าหกครับตายสอง
โอ้ยไม้สิบสามเนี่ย
โอ้ไม้ตีแรงมากอะจังหวะ
บางทีกูก็คิดนะว่าไม้เล่นโปรหรือเปล่า <laughs> คือบางทีในใจกูก็คิดนะเล่นโปรเปล่าวะทำไมโหดขนาดนี้ครับ สอนมั่งดิ ตอนนี้ผมก็แหลกๆยังไม่รู้นะเยสไม่เกคิวโหดไหมครับพี่ปัน
โหดครับ
นี่ติดใจเลยเลยสิแมตต์ต่อไปคงได้เห็นพี่ปันเล่นคาคากุระนะครับผมชื่อแม่งเรียกยากไว้
บ่อยเลย น่าจะบ่อย
อืมเอาดิเอาดิ
นี่ไงหมอกเหรอ
ใช่
อืม
อันอันติ
อาเตี๋ยเนี่ย
เออ
ใช่เหรอ
อันติของนาตาเลีย
ใช่เหรอไม่ใช่ skill ธรรมดาเหรอ
อันติของนาตาเลีย
อุ้ยแหลกว่ะ
ไม่รู้นะแต่อยู่ในวงแล้วแม่งจะตีไวอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยเล่น แต่นาตาเลียก็เป็นตัวนึงนะที่อยากเล่นเหมือนกัน
อืมกูจองไว้เลยนาตาเลียเนี่ยกูอยากเล่นมาก ถ้ามันเป็นตัวคล้ายไนท์ฮาวจริงๆนะ โอ้ยรับรองครับ เกิดครับ ชนะแล้วเกิดเหรอเอ้ยเกิดแบบโผล่เหรอเปล่าครับตายแล้วเกิดครับโอ้โหไม่มีใครเล่นกูเลยครับ
นั่นนะ
ครับ
มึงพูดมึงเล่นเองมั้งไงไม่รู้จะพูดทำไม
อือ
โอ้แม่งทีนี้ไม่มีเรดาร์เลี้ยวโอ้โหเด้งเด้งเด้ง
โอ้ยโอ้ย
เด้งเป็นเด้อดังเด้อเอ้ยเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเอ้ยเอ้ย
เอาดิ
ไม่ต้องไปแล้ว
อือหือใครมันฆ่าตัดหน้าอันติกูวะ อาจจะแหลกนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับ ผมก็แหลกเหมือนกันนะฮะ
นาตาเลียจ๋า โอ้โหสไลด์หนีเลย ไม่ใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮลมี
กำลังไปกำลังช่วย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อืม มาแล้ว บิชามอนไอสัตว์หนีคนอื่นเลยนะ
<laughs> ไปแล้ว
เอ้ย กลับบ้านเรา
เออ
ขอโทษขอโทษเรื่องอะไรวะ เฮ้ยแต่รอบนี้รู้สึกว่าเราได้เปรียบนะได้เปรียบทั้งป้อมได้เปรียบทั้งคิว
ดูคิวดิเท่าไหร่ละ
สามเอ็ดโอ้
ออกไป
สามเอ็ดต่อแปด สุดยอดเลย
กลับบ้านเราดีกว่า ดูดิ
อะไรสแลม
คิวรัวๆคิวรัวๆแหม
อือหือ สุดยอด เห็นป้อมข้างบนดีกว่า
เฟเฟย่ายังอยู่อ่ะ
นั่น
เขาเรียกว่ามีจิตสัมผัส ไง แม่งกูว่าแม่งเกือบว้าไปละ <laughs> เกือบกลับไปละ ถ้าเดินมาไม่ทันนี่แม่งไม่ทันจริง
เอาดี
ตัวหอบตายหมดแล้ว
เกิดแล้วด้วย
เหลือเฟย่ายังไม่เกิด
น่าจะพอได้แหละตัวอื่นมารวมๆกันหน่อยเดี๋ยวเอาอันนี้ค่าหลอดอ่ะ
โอ้ จะเอาเหรอ กูดูดคีป เอามาละเอาลูกกาดเอามาละ
เอาดิเอาดิเออมึงว่าหาว่าถ้าเสกหลอดเป็น เป็นสัตว์อะ แหลกเลยว่ะ
โอ้เยอะ เจ็ด เจ็ด เจ็ดโอ้โห พ่อ
โอ้ยโอ้ยอุ้ย
จะไม่มีทีมงานมาสักคนเลยเหรอมึงดูดิกูโดนกี่ตัวเนี่ย
เดินมานี่กูเดินมานี่เดินมานี่
ช่วยหน่อย รอมาตาย
เออ กูมั่วครับกูกดมั่วครับณจุดจุดนี้ณจุดจุดนี้กูกดมั่วครับณจุดจุดนี้โอเค
ตายหากันหมด
อ่าไม่มีใครหยุดได้ครับกูได้ได้ไงวะ
แต่นี่ครับความนะอุ้ยเอ็นแล้ว
เอาดิเอาดิ
ไม่ทันเรียบร้อย
เอ็นครับ
โคตรนานเอ้ยโคตรไวโคตรนานเลยวะ
อืม อันนี้เกรดทีสิบสอง
เฮ้ยไวกว่าแม็กก่อนๆอีกอะ
อืม
ไป
เอาดิเอาดิ skill กูใช้มั่วครับแล้วตอนนี้เล็งไม่เล็งแม่งช่างแม่งเลยครับ เอ็น โอ้ยแหลกแหลกแหลกมาเยือนความแหลกโอ้ยอ้าวกูตายได้ไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้จบแล้ว
โอ้กูตายก่อนจบเกมครับ
เย้
<laughs>
คือว่ามันแหลกๆด้วยอะประเด็น
อืม
Victory ได้แล้วครับบูได้เหรียญทอง
เหรียญเงินอ่ะ
กูได้เหรียญทองว่ะเฉยเลย
ทำไมพี่ต้องเหรียญเงินด้วย
<laughs> โอเคครับก็สำหรับ part นี้นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะครับ
ครับ
และที่สำคัญนะอย่าลืมสนับสนุนด้วยกันนะ <laughs> ไม่ใช่อย่าลืมสนับสนุนกันด้วยนะไม่ใช่ด้วยกันนะ
อืม
<laughs> โอเคขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊บ